สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับรายการแอบหนีแม่มาเข้าครัว EP ที่ 9 เอ๊ะเพื่อนๆว่าวันนี้ทำไมมันเงียบแปลกๆไหม ว่าแต่ ทำไมโฟกัสขึ้นมาอยู่คนเดียวอะแล้วพี่ฟิล์มหายไปไหน อ๋อ ลืมไปวันนี้พี่ฟิล์มอะไปทำธุระกับคุณแม่นะคะทุกคนก็เลยทิ้งโฟกัสเนี่ยไว้ให้อยู่บ้านคนเดียวแต่ตอนนี้เพื่อนๆโฟกัสอะหิวมากเลยเนี่ยเพิ่งตื่นตื่นมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ยแต่ว่าวันนี้นะโฟกัสมีเมนูที่โฟกัสจะมาทำให้เพื่อนๆดูในวันนี้ ก็คือ นี่ สงสัยละสิว่าอันนี้คืออะไร อันนี้เพื่อนคือมะม่วง
ม่วงแปลว่า
Mango เฮ้ย
สีเหลือง
yellow เฮ้ย
มีด
บาดมือ ไม่ใช่เพื่อนๆเนี่ยคืออะไรเพื่อนๆให้เพื่อนๆเดาก่อนนี่ จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่มะม่วงแต่มันเป็นมะละกอ มันคือฟักทองนั่นเองทุกคนนี่ฟักทองสีทองเป็นไงนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่โฟกัสอะได้เห็นฟักทองแบบนี้เพื่อนๆดูสิ โหรูปทรงมันปกติเราจะเห็นรูปทรงที่มันแบบว่าเป็นแบนใช่ไหมแต่อันนี้มันแบบว่าเหมือนอะไรแตงโมไหมเหมือนแตงโมเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วสิว่าวันเนี้ยโฟกัสเนี่ยเอาฟักทองมาทำอะไรวันนี้โฟกัสจะมาทำเมนูสปาเกตตี้ฟักทองนั่นเองเพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าสปาเกตตี้ฟักทองเนี่ยเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะตามโฟกัสมาเลยดีกว่าว่าวิธีทำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยอย่างแรกนะคะ มาแล้วเหรอเพื่อนโอเคเดี๋ยวโฟกัสว่านะเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะเพื่อนๆเราเนี่ยต้องหั่นฟักทองก่อนนี่นะหั่นให้มันเป็นเครื่องนี้เราก็ต้องใช้มีดแต่เพื่อนๆใช้มีดเนี่ยต้องระวังกันด้วยนะคะต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะแต่ว่าโฟกัสเนี่ยมีแม่มีพี่ทีมงานเนี่ยนะคะดูอยู่ข้างหลังนะคะรับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นกันเลยนะคะทุกคนเราจะจับตรงด้านนี้โอเคแล้วก็กึ่งกลางนี่ตรงไหนเนี่ยใช่ไหมกึ่งยังกึ่งกลางแล้ว นี่ เพื่อนๆตอนนี้นะเราก็หั่นออกไม่ได้แล้วนี่ตอนนี้ กล้ามขึ้นเลยเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราขอเก็บมีดก่อนนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรานะคะจะควักไส้ของฟักทองออกมาโอ้ยควักไส้ เล่นอะไรเล่นอยู่คนเดียวเอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาควักไส้ฟักทองกันนี่ เราจะควักออกมาให้หมดเลยนะทุกคน นี่ก็จะ ง่ายหน่อย เรียบร้อยเพื่อนๆตอนนี้นะเราก็ควักไส้ฟักทองเนี่ยออกมาแล้วนี่เราต้องควักออกมาให้หมดเลยเพื่อนๆโอ้โหนี่ เดี๋ยวดึงออกมากัน นี่เดี๋ยวเรากินอันนึงนะเดี๋ยวอีกอันนึงเนี่ยเราจะเก็บไว้พี่ฟิล์มให้พี่ฟิล์มกลับมาทำเองเราไม่ทำให้พี่ฟิล์มหรอก <laughs> โอเคเพื่อนๆแล้วต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ อบใช่ไหมนี่แล้วก็จะมีหม้ออบลมร้อนเดี๋ยวเราก็จะใส่เนี่ยเข้าไป นี่นะเพื่อนๆเอาไว้ตรงนี้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดินด้วย โอเคแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยพอเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะจะปรับไฟให้เป็น200องศาให้ร้อนสุดๆไปเลย นี่200องศาแล้วเวลาเราก็ใช้20นาทีในการอบนะเดี๋ยว โอเค อบหรือยังอ่ะ <laughs> ไอ้กำลังอบเสียงแบบ ตอนนี้นะคะเราก็เอาฟักทองเนี่ยเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอ20นาทีถึงเราจะกินได้นะคะทุกคนระหว่างรอเราก็จะเขาเรียกอะไรนะนอนรอใช่ไหม ตื่นมากินเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงติ้งแล้วก็ตื่น ได้แล้วนะคะเอายังเหรอรีบไปไหนได้ยินเสียง
A few moments later.
อุ้ย ดังแล้วเพื่อนๆตอนนี้นะก็ครบ20นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาของฟักทองสปาเกตตี้จะเป็นยังไงเปิดเลยนะ โอ้ ทุกคน กลิ่นหอมมาก หอมจริงเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรานะจะเอาฟักทองเนี่ยออกมาก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยตอนนี้คือร้อนมาก ไปนี่ปึ๊บ ฮะเสียนแล้วก็ขอปิด เดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้านี่จับหน่อยนะเดี๋ยวเราจะใช้ส้อมเนี่ยขูดข้างๆให้ออกมาเป็นเส้น เฮ้ย เพื่อนๆดูเป็นเส้นจริงโอ้ เราจะขูดออกมาให้หมดเลย นี่เส้นสปาเกตตี้ ร้อนร้อนร้อน เฮ้ย เฮ้ย มันหนี เฮ้ยน่ากินมาก กลิ่นหอม เหมือนชีสเลย นี่เลยเพื่อนๆนี่น่ากินมากกลิ่นหอมมากเลยก็จะลองชิมนะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงว่ารสชาติเนี่ยจะเหมือนสปาเกตตี้หรือเปล่า มาเป็นเส้นนี่นะเดี๋ยวเอาอันนั้นนะลองชิมกันลองชิม นี่นะนี่มันเป็นเส้นเลย ไม่รอละเย็นละ รสชาติเหมือนนะมันไหมมันจะมันๆเป็นเส้นๆอ่ะ อร่อยมาก นี่ สูงแค่นี้เราสูงแค่นี้แล้วไปไม่ได้แล้วโอเคได้ประมาณนี้กินอีกกินอีก ร้อน โอ้ เพื่อนอร่อยมากเลยใครนะคะที่อยากกินเนี่ยก็สามารถไปซื้อแล้วก็มาทำกินได้เลยนะคะทุกคนเนี่ยบอกเลยรสชาติเนี่ยฟินมากนะคะทุกคนนี่เรายังเหลืออีกอันนึงเราเหลืออีกอันนึงเนี่ย เฮ้ยทุกคนทำไมพื้นมันสั่นน่ะเฮ้ยพี่เฟียจะแม่กลับมาแล้วขี่มังกรมาเลยอะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องรีบหลบแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะทุกคนแล้ววันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอ้กินนี่เดี๋ยวเขาเห็นเรา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน